3 2
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
โอ้ แล้วก็สวัสดีแฟนๆหน้าตาดีของหนุ่มกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีชาว BangRoom ทางบ้านนะฮะแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องที่มาที่นี่ด้วยชอบมากเลยกันเดอะสตาร์เนี่ยที่ร้องเพลงชอบก็จีบไม่ชอบก็
ครับ ครับผม ครับ เฮ้ยคุณ
รอเล่นนี่
ทำไปเล่นไปนี่เขาเตรียมเคว้งของมาแล้วเนี่ยคุณ
หวังดีประสงค์รัก เพราะเมื่อกี้
มันต้องอย่างนี้
สายตานี่โอ้โหเข็ดเขี้ยวมาก
ส่งมาอย่างนี้เลยนะ เฮ้ยผิดคนผิดคนผิดคน
มีมีดที่บาดคอกันได้เลย
แฟนฉันแฟนฉันกันนะอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนเป็นคนรักกันทุกคนสำหรับวันนี้มาอยู่เคียงข้างในวันนี้นะครับในแบงรูมบูมแดง5
ใช่แล้วครับ ถูกต้อง
โมงถึงทุ่มหนึ่งสนุกสนานแน่นอนวันนี้นะฮะ
ครับผมแต่ว่าแน่นอนครับเราก็หยอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะได้อยู่ใกล้ชิดกับหนุ่มสุดหล่อคนนี้ขวัญใจของแฟนๆที่มาอยู่อัดแน่นเต็มสตูดิโอของเราเลยนะครับนะฮะตอนนี้เนี่ยนะฮะเขากำลังจะมีเขาเรียกว่าอัลบั้มเดี่ยว
ครับผม ครับผม
อัลบั้มแรกในชีวิตแล้วด้วย
ใช่ครับคือหวังดีประสงค์รักเนี่ยเป็นเพลงที่ featuring กับ Vitrio แต่คราวนี้จะมาโปรโมทนะครับอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของเขาเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ซึ่งมี 2เพลงด้วยกัน
ครับ
ได้ข่าวว่า